สวัสดีครับ มิตรสหายสายสองล้อทุกท่าน ท่านผู้ฟังชมนะครับผม ขอต้อนรับเข้าสู่ Motobike Solo Thailand by น้ำมอมนะครับ ไลฟ์สไตล์คุยกันสบายๆนะครับ สารพัดสาระในแวดวงสองล้อสลับสับเปลี่ยนกันไปนะครับ ว่าอะไรเป็นอะไรครับ มีทั้งแนะนำรุ่นรถเทคโนโลยีอะไรก็มอเตอร์ข่าวมอเตอร์สปอร์ตอะไรก็สลับสับเปลี่ยนกันไปนะครับ วันนี้ก็มาพูดคุยกันถึง แวดวงสองล้อในสยามประเทศเราตั้งแต่สมัยเก่าก่อนนะว่ามันเริ่มมาเป็นยังไงจริงๆผมก็เคยเขียนลงในบล็อกหลายครั้งแล้วนะครับ นี่ตอนทำนิตยสารก็ลงในนิตยสารด้วยนะครับผม สมัยเก่าก่อนเนี่ยยุคก็คงต้องยุคหลังสงครามโลกผมก็เองก็เกิดไม่ทันเนี่ยนะ
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
ฟังเขาเล่ามาผู้ใหญ่สมัยเก่าก่อนก็เคยเล่าให้ฟังว่าอะไรเป็นอะไรเงี้ยครับ สมัยเก่าก่อนในบ้านเรา สยามประเทศก็ก็เรียกว่าเป็นสังคมแบบ สังคม แบบชนบทนะครับผมถนนหนทางก็ไม่ใช่ว่าจะสวยงามเลิศหรูอลังการเหมือนสมัยนี้นะครับถนนก็ลูกรังฝุ่นอะไรเงี้ย การเดินทางก็อาศัยช้างม้าวัวควายล้อเกวียนอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมรถสมัยเก่าก่อนตอนที่ รถญี่ปุ่นยังไม่เข้ามาส่วนมากรถในบ้านเราก็เป็นรถมอเตอร์ไซค์ก็เป็น รถ แบรนด์ของยุโรปนะครับมีหลากหลายมากมายไม่ได้ว่าเป็น บี เอส เอ Triumph อะไรพวกนี้ครับเยอะแยะนะครับผม หลากหลายยี่ห้อเป็นยี่ห้อทางยุโรปส่วนมากที่เข้ามาก็ เป็นของทหารต่างชาตินะครับที่เข้ามารบแล้วก็เข้ามาประเทศไทยก็เอารถเอา อะไรมาใช้ด้วยครับพอกลับก็เอาทิ้งไว้เองเงี้ยไม่ได้เอากลับด้วยหรือหลังจากนั้นก็มี คนสั่งนำเข้ามาขายนะครับส่วนมากก็เป็นแบรนด์ยุโรปมานะครับ รถสมัยเก่าก่อนก็ยังว่าเนาะเหล็กเป็นเหล็กอะถือทนอะไรเงี้ยครับก่อนเมื่อก่อนยังไม่มีรถ ญี่ปุ่นนะครับรถญี่ปุ่นนั้นมามาพัฒนาตามหลังนะครับสมัยเก่าก่อนนะครับผมยังไม่มีในบ้านเราอ่ะก็เป็น รถสายพันธุ์ยุโรปทั้งหลายนะครับ บี เอส เอ Triumph Ducati อะไรพวกนี้ที่เราเคยเห็นเห็นวิ่งวิ่งกันอยู่นะครับก็มีนะครับ ก็มีเข้ามาขี่ในบ้านเราก็ขี่เรียกว่าก็อึดถึกทนนะครับผมส่วนมากก็เป็นทหารทหารต่างชาตินำเข้ามาใช้อย่างที่บอกนะครับผู้ ผู้เฒ่าผู้แก่สมัยเก่าก่อนก็เล่าให้ฟังไงนะ ก็ว่ามันเป็นอย่างเงี้ยยังไม่มีอะไรเลยอย่างเงี้ยใครมีรถเครื่องขี่ก็ถือว่าสุดยอดหรูแล้วครับหลังจากนั้น พอสงครามสงบสงคราม สงครามเจ็ดเสร็จสิ้นลงแล้วอะไรเงี้ย ก็ไม่ได้เอารถเอาลากลับนะครับก็ทิ้งไว้รวมทั้งเครื่องไม้เครื่องมืออะไรหลายอย่างนะครับที่ทิ้งไว้ในบ้านเราอะนะก็ว่ากันไปนะครับผม หลังจากนั้นพอ สิ้นสุดสงครามแล้วก็มี คนสั่งเข้ามาขายนะครับ เป็นแบรนด์ยุโรปนะครับ ก็อึดถึกทนรถสมัยเก่าก่อนราคามันก็ ถือว่าสุดโหดนะ แต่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 ถ้าเทียบสมัยนี้ผมว่าสมัยนี้ก็สุดโหดกว่านะ เพราะว่าโลกมันเปลี่ยนแปลงไปเนาะห้าหกสิบปีเข้ามาแล้วอย่างเงี้ย หกสิบเจ็ดสิบปีก็มีนะครับผมก็อย่างว่านะเก่ากว่าสมัยเก่าก่อนนะครับ เรามาเริ่มกันที่หลังจากค่ายญี่ปุ่น บุกเข้ามาบนแผ่นดินสยามประเทศนะครับผม เข้ามาก็เรียกว่าสมัยก่อนญี่ปุ่นเนี่ย ยอมรับว่าคนญี่ปุ่น มีเลือดรักชาติจริงๆนะครับ หลังสงครามนี้ญี่ปุ่นฟื้นเร็วมากนะครับหลังสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ แต่ละค่ายก็ไม่ได้เริ่มมาจากรถมอเตอร์ไซค์โดยตรง หรือรถเครื่องโดยตรงนะครับ ก็มีพัฒนากันมากันมานะครับ อย่างค่ายปีกนกเอง ซูอิชิโร่ฮอนด้านั่นก็เองก็เริ่มมาจาก ธุรกิจการเป็นช่างนะครับ แล้วก็ผลิตเสื้อสูบลูกสูบอะไรพวกนี้มาทางซูซูกิก็เครื่องซอผ้าทอผ้าอะไรพวกนั้นนะครับ ยามาฮ่าก็เครื่องเสียงนะครับ ถึงได้มีโลโก้ ซ่อมเสียงสามชิ้นเสียบกันนะครับของยามาฮ่านะครับของ Honda นั้นปีกนกนะครับของซูซูกิเองก็เริ่มมาจากทอผ้าของคาวานั้นเริ่มมาจากอุตสาหกรรมหนักมาก่อนนะครับ แล้วก็มีทอผ้าด้วยนะครับ ก็ว่ากันไปก่อนที่จะพัฒนามาเป็นรถเครื่องอย่างจริงๆจังๆนะครับ สมัยเก่าก่อนพัฒนาค่ายปีกนกเองปีกนก Honda เองก็มีการพัฒนามาก่อนนะครับ ก็ถอดแบบก๊อปปี้มาจากรถยุโรปอะหลายรุ่นนะครับ โดยเฉพาะไทอัม บี เอส เอ นะครับผมก๊อปปี้มาแต่ไม่ได้แต่ซีซีมันน้อยกว่าไงครับ ส่งเข้าค่าย Honda เองก็ส่งเข้าไปขายในตลาดอเมริกา เพราะว่าสมัยก่อนผู้บริหารของ Honda คือโมโรซูอิชิโร่เองก็มีความเชื่อว่าสินค้าทุกอย่างเนี่ยที่เข้าไปขายในอเมริกามันจะสามารถกระจายไปทั่วโลกได้ง่ายอย่างเงี้ยครับผม อย่างว่าแล้วอเมริกาก็ประเทศพี่เบิ้มเนาะมีอะไรก็ไปลงอเมริกาทีนี้มันก็แพร่หลายกันไปนะครับ หลังจากนั้นก็มีการปรับปรุงรถที่ขายในอเมริกาเองก็มีการปรับปรุงมีพัฒนาพัฒนากันขึ้นมานะครับ ส่วนรถเล็กอะไรก็เน้น ในตลาดของ เอเชียตลาดยุโรปอะไรด้วยเช่นกันนะครับ รถที่ดังๆของ Honda ก็มีพวก Super Cub เนี่ยก็รู้จักกันดีนะรวมทั้งสายพันธุ์ C รถหมูเนี่ยที่บ้านเรารถหมู C รุ่นนี้ก็มีหลากหลายนะครับในในใน category เดียวกันนะครับ มีทั้ง C เก้าห้า C เก้าสอง ซี บี เก้าสอง อะไรพวกนี้มีหมดทั้ง ซี ดี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ที หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็ถือว่าเป็นเครื่อง เครื่องรถยนต์เล็กนะครับผม เป็นเครื่องรถมอเตอร์ไซค์ขนาดเล็กนะครับที่ที่เข้ามาขายในบ้านเรานะ ญี่ปุ่นเข้ามาตอนแรกก็ก็ค่อนข้างหืดขึ้นคอ เพราะว่าต้องมาไล่บี้กับค่ายยุโรปที่เป็นเป็นเป็น เป็นผู้มาก่อนนะครับผม ญี่ปุ่นเข้ามาตอนแรกก็ใช้ยุทธการสงครามราคานะครับ เป็นตัวฟาดฟันกับค่ายยุโรป ค่ายยุโรปเองรถ ซีซีสูงนะครับ และราคาสูงกว่ารถ ค่ายญี่ปุ่นมากมายนะครับผม ถึงแม้ว่าญี่ปุ่นจะก๊อปปี้ สไตล์รูปแบบของรถมาก็ตามทีแต่ ซีซีที่มีขนาดเล็กนะเข้ามาญี่ปุ่นก็ขายกดราคาได้ต่ำกว่านะครับ อีกทั้งเน้นบริการหลังการขายเรื่องอารมณ์อะไรการดูแลรักษาที่ง่ายนะครับผม ก็ทำให้ ค่ายยุโรปเองก็หืดขึ้นคอเพราะไม่สามารถจะลดลงลดราคามาต่อกรด้วยรวมทั้งบริการหลังการขายอะไรก็สู้ค่ายญี่ปุ่นไม่ได้สมัยเก่าก่อนนะครับ เริ่มแรกนะครับ ก็มีการพัฒนาต่อมาอย่างเงี้ยจนกระทั่ง ค่ายญี่ปุ่นเข้ามา แล้วก็ไล่บี้จนค่ายยุโรปมากระเจิดกระเจิง <laughs> เรียกว่า ลงเรือกลับถิ่นกำเนิดกันหมดเลยตอนนั้นนะครับ ยุคสมัยนั้นก็ทำให้แบรนด์ยุโรป ค่อยๆหายไปยกเว้น พวกเวสป้าแลมเบต้าก็เคยมีนะครับ เข้ามาเคยมีเข้ามาในบ้านเราเคยเข้ามาขายด้วยนะครับ ก็ค่อยๆจางหายไปนะครับ เพราะว่าราคาค่าตัวที่สูงกว่านั่นเอง รวมทั้ง ยุทธการที่ค่ายญี่ปุ่นเอามาใช้คือรถซีซีต่ำกว่า แล้วก็ประสิทธิภาพการใช้งานที่ดีกว่า ราคาต่ำกว่า การบริการหลังการขายเรื่องอารมณ์อะไรก็บริการดีกว่านี่ครับทำให้ค่ายญี่ปุ่นสามารถเข้ามายึดครองหัวใจคนไทยได้นะครับ ในสมัยเก่าก่อนนะ หลังจากนั้นก็ ค่ายญี่ปุ่นก็เติบโตมาตลอดนะครับ ก็พัฒนากันมาตลอด สี่ค่ายก็ฟาดฟันกันเองแล้วครับผม เรียกว่าลบกันหนักนะครับ ราคารถสมัยสมัยเก่าก่อน จะว่าถูกก็ถูกจะว่าแพงก็แพงไงเนาะก็ว่าไปตามสภาพของตลาดตามยุคของสมัยสมัยก่อนน้ำมันลิตรไม่กี่บาทนะครับผม เข้ามาของ Honda นั้นมีสี่จังหวะนะครับ ส่วนอีกสามค่ายจะเป็น เครื่องยนต์สองจังหวะนะครับ มีแต่ค่ายปีกนก Honda นะครับที่เป็นสี่จังหวะ แล้วก็ ตอนต่อไปมาฟังต่อนะครับว่าเขารบกันยังไงแบรนด์ญี่ปุ่นนะครับ ตอนนี้ก็เกริ่นๆไว้ก่อนเนาะสมัยเก่าก่อนรถ คลาสสิกครับ ตอนนี้หลายคนก็ตามหากันไม่ว่าจะเป็นคนรุ่นเก่าคนรุ่นใหม่นะครับผมที่มีรสนิยม ชอบในรูปแบบของรถสมัยเก่าก่อนเนี่ยมีความคลาสสิกมี อะไรหลายอย่างที่เป็นที่ชื่นชอบเนี่ยถึงแม้เทคโนโลยีมันมากก็จริงครับ แต่มันมีผมว่ามันมีคุณค่าทางใจในรถพวกนี้นะบางทีเป็นซากเนี่ยโอ้โหหลายคนมองข้ามมัน แต่หลายคนก็เอามาบูรณะมาทำขึ้นมาใหม่นะครับอารมณ์อะไรก็ยังมีนะครับมีมีมีส่วนมากก็มีต่างประเทศ ส่วนมากก็สั่งซื้อกันเข้ามาครับ หรือบ้านเราเองก็ ชิ้นส่วนบางอย่างก็แปลงได้ก็แปลงกันใส่กันนะครับผมก็ยังพอมีให้เห็นในรถพวกนี้หลายคันผมเห็นสภาพงามๆว่างๆจะถ้าเจอจะเก็บมาเล่าสู่กันฟังตอนนี้ก็มาดูตลาดรถของ ค่ายญี่ปุ่นในประเทศไทยนะครับ หลังจาก เข้ามายึดพื้นที่พื้นที่ได้แล้วเขารบกันยังไงสี่ค่ายญี่ปุ่นนะครับ โอเคนะครับ ติดตามตอนต่อไปนะครับ ให้กำลังใจผมนะครับ ข้อมูลหลายอย่างถ้าผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะครับ อันไหนที่ ไม่รู้ก็จะสอบถามผู้รู้มาเล่าสู่กันฟังนะครับ หรือใครมีคอมเมนต์อะไรนะครับ ก็คอมเมนต์มานะครับเผื่อแผ่เป็นความรู้เป็นวิทยาทานให้กับท่านผู้ชมผู้ฟังผู้อ่านหลายท่านนะครับผมขอบคุณครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจผมนะหม่อมนะครับ Motobike Solo Thailand ติดตามเพจด้วยครับเพจก็มีชื่อเดียวกันนะครับ Motobike Solo Thailand ส่วนบล็อกเกอร์ก็ จะเป็น Motobike Solo Thailand ตอนนี้ผมกำลังปรับปรุงบล็อกเกอร์หยุดไปนานนะครับผมเพราะว่าช่วงโควิดนั้นมันไม่มีกำลังใจที่จะทำอะไรเลยครับพี่น้องโอเคครับผมชอบกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้กำลังใจผมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ